เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
15:03 น.นายกรัฐมนตรียันประสานอินเตอร์โพลจับบอสส่งผู้ร้ายข้ามแดนขณะครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งเพิ่มเบี้ยยังชีพหยุดยาวกระตุ้นเศรษฐกิจ 15:19 น.อิทธิพลยันแจ้งความเอาผิดกลุ่มแนวร่วมม.ธรรมศาสตร์ฝังหมุดคณะราษฎรเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นย้ำรัฐบาลไม่ได้สั่งการอะไรพิเศษ 15:32 น.อนุทินเผยครม.อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมเป็นค่าตอบแทนอสม.อีก3เดือนวงเงิน 1,500 ล้านบาท 15:40 น.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ส่งทนายยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งมิชอบปมย้ายโอนจากตำรวจเป็นที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่มีความผิด ล่าสุด 15:51 น.ไอลอเดินเท้าเข้าสภายื่นรายชื่อประชาชนกว่าแสนรายชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup